สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะมาอธิบายเรื่องสถิติกันต่อเลยนะคะ หลังจาก เราเรียนเรื่องค่ากลางของข้อมูล ไปหนึ่งค่าแล้วก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่อง มัธยฐานกันต่อเลยค่ะ มัธยฐานเป็นค่ากลางของข้อมูล เมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยนะคะ แล้วหาตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลาง ตัวกึ่งกลางนั้นคือมัธยฐานของข้อมูลนะคะ เช่น พ่อมีอายุ 52 ปี แม่มีอายุ 50 ปี โก้มีอายุ 18 ปี พี่กล้ามีอายุ 20 ปี น้องแก้วมีอายุ 10 ปี ถามว่าค่ากลางของข้อมูล อายุครอบครัวนี้คือเท่าใด และหาอย่างไร อันดับแรกนะคะ นักเรียนก็เรียงค่าจากน้อยไปมาก แก้วอายุน้อยสุดนะคะ 10 ต่อไปก็เป็นโก้ 18 และพี่กล้า 20 แม่ 50 และพ่อ 52 นะคะ นักเรียนนับจำนวนมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 คน ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางก็คือ 20 เป็นมัธยฐานของข้อมูล ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยเนาะ มัธยฐานนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูขั้นตอนการหามัธยฐานนะคะ ข้อ 1 เรียงข้อมูลจากมากไปน้อย หรือจากน้อยไปมากนะคะ หลังจากนั้นถ้าข้อมูล n จำนวน ค่ามัธยฐานก็จะหาได้จาก n บวก 1 แล้วหารด้วย 2 นะคะ ในกรณีที่ผลลัพธ์ที่ได้ไม่เป็นจำนวนเต็ม เช่น 6.5 แสดงว่าค่ามัธยฐานก็คือตำแหน่งที่ 6 บวกตำแหน่งที่ 7 แล้วหารด้วย 2 นะคะ นักเรียนมาดูตามตัวอย่างก่อนนะคะ ตัวอย่างที่ 1 หาค่ามัธยฐานของข้อมูล ข้อมูลทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็ต้องเรียงค่าจากน้อยที่สุดไปหามากที่สุด นักเรียนเรียงใหม่เสร็จปุ๊บได้ทั้งหมดดังนี้นะคะ เมื่อกี้ครูบอกว่าจำนวนทั้งหมดก็คือมีกี่ตัวคะ มี 9 ตัว เพราะฉะนั้นเวลาหาค่าง่ายๆ วิธีที่ 1 ก็คือเอา 9 มี 9 ตัว บวกด้วย 1 แล้วหารด้วย 2 นะคะ 9 บวก 1 เท่ากับ 10 หาร 2 มีค่าเท่ากับ 5 แสดงว่าตำแหน่งที่ 5 คือมัธยฐาน หรือ นักเรียนใช้วิธีการนับถ้าตัวเลขไม่เยอะนะคะ นับไปจากทางนี้ 1 2 3 4 นับจากตัวนี้ไปทางขวาก็ 1 2 3 4 นะคะ แต่วิธีนี้น่าจะง่ายที่สุดเนาะ ก็คือเอา n จำนวนข้อมูลทั้งหมดบวกด้วย 1 แล้วหารด้วย 2 นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 หาค่ามัธยฐานของข้อมูลมี 1 2 3 4 5 6 ตัว นักเรียนเรียงจากน้อยที่สุดไปหามากที่สุดนะคะ พอเรียงปุ๊บ นักเรียนนำค่า n ก็คือมีทั้งหมด 6 ตัว 6 บวก 1 หาร 2 ได้เท่ากับ 7 หาร 2 เป็น 3.5 นะคะ ได้ 3.5 พอนักเรียนได้ 3.5 ปุ๊บ ไม่ใช่จำนวนเต็ม ก็คือตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งที่ 3 กับตำแหน่งที่ 4 บวกกันเนาะ แล้วหารด้วย 2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 180 บวก 200 หารด้วย 2 เพราะฉะนั้นมัธยฐานของข้อมูลเท่ากับ 190 ดูตัวอย่างที่ 3 ต่อนะคะ คะแนนสอบภาคปฏิบัติพละศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 26 คน เป็นดังนี้นะคะ 10 คะแนนได้ 8 20 คะแนนได้ 12 30 คะแนนได้ 6 ให้หามัธยฐานของคะแนนสอบนักเรียนนะคะ จำนวนทั้งหมดมี 26 คน หาตำแหน่งก็คือ 26 บวก 1 แล้วหารด้วย 2 เท่ากับ 27 หาร 2 เป็น 13.5 แสดงว่าต้องหาตำแหน่งที่ 13 บวกตำแหน่งที่ 14 ได้เท่าไหร่หาร 2 ก็จะได้ผลลัพธ์นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนเรียงค่าจากน้อยไปมากก่อน การเรียงค่าจากน้อยไปมากนะคะ น้อยสุดก็คือ 10 คะแนนมีทั้งหมด 8 คน ก็เรียงก่อนนะคะ 10 มี 8 3 4 5 6 7 8 หลังจากนั้นก็มี 20 อีก 12 เรียงให้ครบ 12 30 อีก 6 คน พอเราเรียงปุ๊บ ตำแหน่งที่ 13 บวกตำแหน่งที่ 14 ก็คือ 20 บวกกับ 20 หาร 2 ก็จะเป็นมัธยฐานคือ 20 ต่อไปนะคะ มาดูแบบฝึกหัดที่ 6 คุณครูจะให้นักเรียนลองทบทวนนะคะ ให้ทำข้อ 3 ถึงข้อ 5 ในหนังสือคณิตศาสตร์ม.2 เล่ม 1 หน้า 251 ลองทบทวนดูตัวเองนะคะว่านักเรียนเข้าใจไหมนะคะ ถ้าไม่เข้าใจสามารถแชทถามคุณครูได้เลย สอบถามได้นะคะ ต่อไปข้อ 4 กับข้อ 5 คุณครูจะอธิบายให้ลูกนะคะ ร้านค้าแห่งหนึ่งขายสินค้าได้ในแต่ละวันของสัปดาห์หนึ่ง ดังนี้นะคะ มีหน่วยเป็นบาท อันดับแรกเลย เราจะหามัธยฐาน เราต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะ น้อยสุดก็คือ 500 1,000 1,050 1,075 นะคะ 1,750 2,000 และ 4,500 ครบนะคะ หลังจากนั้นการหาตำแหน่งที่อยู่ตรงกลาง ถ้าข้อมูลไม่เยอะนะคะ มีแค่ 7 วัน ก็ง่ายๆเลย 1,075 คือตำแหน่งที่ 4 หรือนักเรียนจะเขียนค่าแทนสูตรก็คือ n บวก 1 แล้วหารด้วย 2 นะคะ n มีทั้งหมดอยู่ 7 วัน มี 7 ตัวนะคะ ข้อมูล บวกด้วย 1 หารด้วย 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 หาร 2 คือ 4 เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ 4 คือมัธยฐานก็จะได้เท่ากับ 75 นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 5 หามัธยฐานของความยาวของใบชาที่เก็บมา 10 ใบ เมื่อหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะคะ ก่อนอื่นเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะ ครูเรียงก่อนนะคะ 41 43 53 54 55 แล้วก็ 56 57 64 79 และ 82 นะคะ จำนวนข้อมูลทั้งหมดมี 10 ใบ เพราะฉะนั้น n บวก 1 หาร 2 ตำแหน่ง 10 บวก 1 หาร 2 ก็จะได้เท่ากับ 5.5 แสดงว่าตำแหน่งที่ 5 กับตำแหน่งที่ 6 บวกกันแล้วหารด้วย 2 นะคะ มัธยฐาน เท่ากับตำแหน่งที่ 5 และ 6 ก็คือ 55 กับ 56 บวกกันหาร 2 แสดงว่ามัธยฐานข้อนี้คือ 55.5 นะคะ หน่วยเป็นมิลลิเมตร เข้าใจไหมเอ่ยต่อไปเลยนะคะ เรื่องสุดท้ายค่ะ ฐานนิยมนะคะ ฐานนิยมหรือโหมด คือค่ากลางของข้อมูล ที่มีความถี่สูงสุดหรือข้อมูลนั้นๆซ้ำกันมากที่สุดเราจะเรียกว่าฐานนิยมนะคะ ดูตัวอย่างกันเลยนะคะ การหาฐานนิยมของข้อมูล นักเรียนดูค่ะ ตัวเลขที่ซ้ำกันมากที่สุดดู 7 มี 1 ตัวนะคะ 7 เท่ากับ 1 10 มี 1 2 3 12 มี 1 นะคะ 16 มี 1 18 มี 1 แล้วก็ 8 มี 1 ตัว เพราะฉะนั้นตัวเลขที่มีความถี่หรือซ้ำกันมากที่สุดก็คือ 3 ดังนั้นฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ก็คือ 10 ง่ายมาก ง่ายไหมคะดูแบบฝึกหัดที่ 7 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 7 ข้อ 1 หามัธยฐานของอุณหภูมินะคะ เป็นหน่วยเป็นองศาเซลเซียส นักเรียนดูข้อ 1 ตัวเลขที่ซ้ำกันมากที่สุดคืออะไรคะ สังเกตด้วยตาได้เลยนะคะ 33 มี 1 2 แล้วก็ 3 นอกนั้นก็มีอย่างละ มี 34 2 35 1 40 1 37 1 และ 39 1 นักเรียนตอบได้เลยค่ะลูก ฐานนิยม คือ 33 องศาเซลเซียส เข้าใจไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ฐานนิยม ในกรณีที่ตัวเลขหรือข้อมูลที่เขาให้เรามานะคะ มีตัวเลขแค่อย่างละ 1 อย่างเช่น 50 มี 1 ตัว 49 1 ตัว 51 1 ตัว 55 1 ตัว 53 1 56 1 54 1 48 1 52 1 ถ้าไม่มีซ้ำกันเลย มีอย่างแค่ละ 1 ตัว แสดงว่าข้อมูลชุดนี้ไม่มีฐานนิยมค่ะ สรุปนะคะ ถ้าข้อมูลนั้นๆมีความถี่หรือข้อมูลตัวเลขนั้นซ้ำมากที่สุด ตัวเลขที่ซ้ำมากที่สุด เราเรียกว่าฐานนิยม แต่ถ้าในข้อมูลที่ให้เรามานะคะ ไม่มีตัวเลขที่ซ้ำกันเลย มีแค่อย่างละ 1 แสดงว่าข้อมูลนั้นไม่มีฐานนิยม มาต่อข้อ 3 ข้อสุดท้ายนะคะ หาฐานนิยมของอายุนักเรียนในครอบครัว มีอายุเท่าใด นักเรียนดูค่ะ 11 มีกี่คน 1 2 นอกนั้นมีอย่างละ 1 แสดงว่าฐานนิยมข้อนี้คือ 11 ปี สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนไปทบทวนตามงานที่ครูแจ้งนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูตอนเปิดเทอม วันนี้ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ